Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 50%อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว bitdroid กันอีกครั้งในวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโครมันยองนั่นเองครับผม ก็หลังจากกระแสของข่าวดีนะครับที่เข้ามาในตลาดคริปโตซึ่งก็คือข่าวเกี่ยวกับการอนุมัติ Bitcoin Futures ETF นะครับผมซึ่งก็ส่งผลทางบวกกับราคาของ Bitcoin นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมเพียงแต่ว่านะครับผมไม่ว่าจะเกิดข่าวดีใดๆก็ตามนะครับผมเมื่อถึงวันประกาศหรือวันที่ใช้จริงนะครับผมเพื่อให้สาธารณชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบกันถึงจุดนี้นะครับผมเมื่อนั้นโดยปกติแล้วนะครับก็จะเกิดการ Sell on Fact เกิดขึ้นเพราะราคาที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันได้รับผลจากการเก็งกำไรไปก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมนี่ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้การเข้าเทรดวันแรกของ Bitcoin Future ETF ในวันนี้นั้นน่ะไม่ได้ส่งผลอะไรกับราคา Bitcoin เลยนะวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคแต่ก็ต้องขอบอกว่าการที่มีสิ่งนี้เข้ามาในตลาดบนโลกของเราเนี่ยบนตลาดการเงินตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นผลดีกับ เหมือนกับว่าวิวัฒนาการของ blockchain หรือของคริปโตก็ตามนะครับผมในทางที่ดีอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเปรียบเสมือนว่า กฎหมายในโลกหรือผู้คนในโลกณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการยอมรับสิ่งที่เรียกว่า cryptocurrency มากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ดีเลยทีเดียวและในอนาคตแอดเชื่อว่าก็จะมีข่าวดีอย่างเงี้ยตามมาอีก ไม่มากก็น้อยนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ แนวโน้มของกระแสคริปโตนะครับผมที่นี้นะครับผมเราก็หวนกลับมาดูตัวเทคนิคกันนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม <coughs> ส่วนใครนะครับที่อยากจะอ่านรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin Future ETF นะครับผมก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมเพราะแอดได้แปะเอาไว้แล้วนะครับซึ่งจะเป็นโพสต์ที่แอดเขียนบนเพจนะครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับผมและมันจะมีผลกระทบผลดีผลเสียต่อตลาดคริปโตเรายังไงบ้างในช่วงนี้รวมถึงในระยะยาวนั่นเองนะครับผมก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับและแอดไม่ขอพูดและอธิบายซ้ำเกี่ยวกับ Bitcoin Future ETF นะครับผมในคลิปนี้เพราะมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลายาวนะครับผมที่จะ พูดให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปอ่านสิ่งที่แอดเขียนแอดเชื่อว่าน่าจะเห็นภาพมากกว่านะครับผมโอเคเราก็มาเริ่มเทคนิคของ Bitcoin กันในวันนี้เลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนเสมือนหนึ่งในความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นกับ Bitcoin เร็วๆนี้นะครับผมซึ่งความเป็นไปได้ตรงนั้นก็เกิดขึ้นจาก trend line เส้นสีเหลือง 2 เส้นที่ขนานกันตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจากราคาต่ำสุดที่เราขึ้นมาเมื่อแถวๆเดือนกรกฎาคมนะครับหรือใครจะนับตรงนี้ก็ได้นะครับแต่แอดขอนับเป็นตรงนี้แล้วกันเพราะมันเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของ trend line นี้นะครับผมก็คือแถววันที่ 20 กรกฎาคมนะครับผม Bitcoin เนี่ยได้สร้างเทรนหลักตรงนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่ง จากที่เห็นนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่อดีตตั้งแต่วันนี้จนถึงปัจจุบัน Bitcoin ก็ยังคงเล่นอยู่ในกรอบนี้อยู่และยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านของกรอบ trend line ตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งปัจจุบันเราก็ได้มีการกลับไป retest ตรงแนวต้านตรงนี้จนถึง 5 วันติดต่อกันแล้วด้วยกัน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับผมโดยแนวต้านณปัจจุบันนะครับถ้าแอดลาก Fibo นะครับจากจุดเริ่มต้นที่แอดบอกจนถึงจุด ที่มันไปสัมผัส ตัวแนวต้านของ trend line นี้ครั้งล่าสุดก่อนที่จะเกิดการ rejection ลงมานะครับผมก็จะได้ฟิโบนัชชีประมาณตรงนี้นะครับผมซึ่งแนวต้านณปัจจุบันนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่เส้นสีแดงนะครับผมหรือที่แถวๆราคา 62,700 เหรียญนั่นเองโดยประมาณนะครับผมและปัจจุบันก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับหลังจากได้มีความพยายามนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันมีการพยายามเมื่อตอนช่วงน่าจะเป็นช่วงเช้าๆนะครับผมเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับผม ราคา Bitcoin ได้ทำการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านแถวๆใกล้ๆ 63,000 นะครับผมแต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถผ่านได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับมุมมองในระยะสั้นตอนนี้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันก็อาจจะมีการย่อตัวกลับลงมาก็ได้นะครับ ที่แถวๆ59,300 เหรียญหรือแถวๆแนวรับของเส้นสีส้มที่เมื่อ 2 วันก่อนหน้านั้นน่ะเราทำท่าเหมือนกับว่าจะปิดหลุด แต่สุดท้ายแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือซะว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ในช่วงระยะสั้นของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผม โอเค <coughs> ทีนี้นะครับ จากมุมมองของแอดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดในสัปดาห์นี้นะครับผมราคา Bitcoin เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ break trend line นี้ได้เนี่ยแอดก็มองว่ามีโอกาสอย่างสูงเลยนะครับที่มันจะหลุดแนวต้านสำคัญตรงนี้ได้ เพราะมันจะเป็นการหวนกลับลงมา retest เป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับผม ซึ่งยิ่งมีการ retest มากครั้งยิ่งขึ้นเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่จะหลุดแนวรับเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะครับผม ซึ่งโอกาสมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามีการลงมา retest ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสในครั้งหน้าที่ลงมาตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปิดหลุดได้ และมีโอกาสที่เราจะ เจอการย่อของราคาอย่างต่อเนื่องเป็น sideway down โดยอยู่ในกรอบของ trend line สีเหลืองตรงนี้นะครับผมในช่วง สิ้นเดือนตุลาคมก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งราคาที่แอดมองว่าอาจจะมีการย่อลงมาเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะหลุดแนวรับที่แถว 52,900 เหรียญหรือจะเอาเป็นกลมๆเลขกลมๆก็น่าจะแถวๆ53,000 เหรียญนะครับผมที่ราคา bitcoin มีโอกาสย่อลงมาได้ ซึ่งการย่อตรงนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในโอกาสของคนที่ตกรถนะครับผมที่ควรที่จะเก็บของไว้ถ้ามีการย่อลงมาแอดไม่ได้บอกว่ามันจะย่อลงมา 100% นะครับผมแอดแค่มองว่ามันมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ราคา Bitcoin เนี่ยทดสอบไม่ผ่านแนวต้าน ดังนั้นเนี่ยแนวรับเนี่ยมันก็โดนทดสอบเรื่อยๆ เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้ว Bitcoin มันจะ break ทางไหน ถ้าเกิดมันยังไม่สามารถ break ได้จริงๆ แนวรับตรงนี้ก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เพื่อนๆอาจจะได้ของถูกกันอีกรอบนะครับผมจะเรียกว่าของถูกได้ไหมก็ได้แหละ เพราะว่า ตรงนี้มันก็ยังไม่เรียกว่าแพงเกินไป เพราะว่าเรายังไม่ได้ทะลุกลับไปเหนือ ATH เดิมที่เส้นประสีม่วงเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดนะครับเราสามารถที่จะทะลุ trend line หลักนี้ได้ และสามารถทะลุ ATH เดิมได้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ Golden Ratio แถวๆ 67,500 เหรียญก่อนจะลงกลับมา revisit และชาร์จพลังเพื่อที่จะทะลุไอ้ Golden Ratio นี้ไปให้ได้ใน Bull Market รอบนี้นะครับผมซึ่งเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายแรกหลังจากที่สามารถทะลุ ATH เดิมรวมถึงทะลุ Golden Ratio ตรงนี้ได้เนี่ยแอดก็มองที่แถวๆ 76,500 เหรียญโดยประมาณคือแถวๆนี้นะครับผมซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่า break trend line หลักตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแนวรับก็อย่างที่ได้บอกไปเส้นสีเขียวก็ รอรับกันไว้ด้วยนะครับผมอย่างที่บอกนะครับหลายๆคนที่ตกรถจากตรงนี้นะครับผม เนื่องจากความไม่กล้าที่จะเสี่ยงนะครับผมคือแอดไม่ได้บอกว่า เราจำเป็นต้องเข้านะแต่คนที่เขาจะเข้า ที่ราคาแถวๆตรงนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีวินัยเพราะเขาสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองว่าหากเขาเข้าแล้วปรากฏราคามันไปผิดทางเป็นแค่การหลอกและหลุดแนวรับ trend line ตรงนี้มาเนี่ย เขาก็จะเลือกที่จะยอมตัดขาดทุนหรือที่เรียกว่า stop loss นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็เลยเป็นจุดที่บ่งบอกถึงความแตกต่างระหว่างนักลงทุนที่เข้าใจและมีวินัยในตลาดนะครับผมกับนักลงทุนที่ไม่มีความกล้าและเน้นแต่จะเข้ามาเก็งกำไรเน้นแต่จะเข้ามาโฟโมและเน้นว่าอยากจะรวยในระยะสั้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆนักลงทุนประเภทหลังที่แอดได้บอกไปเนี่ยเขาจะไม่กล้าซื้อเมื่อราคาย่อเขาจะมาซื้อตอนราคามันขึ้นไปแตะแนวต้านนะครับผมรวมถึงเขาจะไม่กล้าขายเมื่อราคาขึ้นไปแตะแนวต้านและเขาจะมาขายตอนที่ราคามาอยู่ที่แนวรับนะครับผมซึ่งการกระทำของนักลงทุนประเภทนี้เนี่ยมันก็จะสวนทางกับความจริงที่เราควรที่จะทำให้มันได้นะครับผมความจริงที่เราควรที่ทำให้ได้เนี่ยคือเราควรที่จะซื้อถูกขายแพงนะครับแต่นักลงทุนประเภทที่แอดบอกเนี่ยมักจะจบลงด้วยการที่ซื้อแพงขายถูกนะครับผมซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปเลยตามตลาดนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนที่ได้กำไรเนี่ยมีจำนวนน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนที่ขาดทุนอันนี้คือจำนวนของนักลงทุนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมทีนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยกล้านะครับที่จะซื้อไม่ว่าจะตรงนี้นะครับที่ลงมาทดสอบแนวรับของ trend line หลักหรือแม้แต่ตรงนี้นะครับไม่นับตรงนี้นะครับจะนับก็ได้นะแต่แอดคิดว่ามันผ่านมานานแล้วแอดไม่ขอพูดถึงละกันแอดขอพูดถึงเนี่ยเพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมสมมุติเป็นตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าถ้ากล้าซื้อนะครับยอมเสี่ยงและถ้าผิดทางก็ stop loss เพื่อนๆจะกำไรประมาณเกือบ 60% แล้วนะครับผมและนี่ต้องบอกว่ามันคือ 1x นะครับบนตลาด spot และมันคือ Bitcoin ที่ทุกคนเรียกมันว่าเป็นเต่าคลานนะครับผมเมื่อเทียบกับ altcoin เวลามันขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้น Bitcoin ขึ้น 60% ตรงนี้ ที่ผ่านมาเดือนตรงนี้เนี่ยก็จะมี altcoin หลายๆตัวที่ขึ้นแรงกว่าและเบรกระเบิดพลังให้เพื่อนๆได้เห็นกันถูกไหมครับก็ตามนี้นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับซื้อที่แนวรับและขายที่แนวต้านไม่ใช่ซื้อที่แนวต้านและขายที่แนวรับนะครับผมทีนี้ก็จะมีคำถามอีกว่าอ้าวแอดแล้วในเมื่อการเบรกของมันตรงนี้ มันเป็นแนวต้านเป็นการ break แนวต้านในแอปบอกให้ซื้อที่แนวรับไงถูกไหมครับ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแอดเลยบอกว่าให้รอซื้อหลังจากมันลงกลับมา revisit ไงถูกไหมครับ เพราะการ break แนวต้าน แปลว่าแนวต้านกลับเป็นแนวรับแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราซื้อตอนที่มัน break เลยนะครับผม เราซื้อตอนที่มันกลับลงมา revisit แล้ว เพื่อป้องกันความเสี่ยง แต่ก็ไม่ผิดถ้าเกิดเราจะซื้อหลังจากมัน break แนวต้านได้แล้วปิดเหนือ แต่ความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยก็ต้องรับกันให้ได้ ถ้าเกิดราคามันกลับปิดหลุดทะลุแนวรับลงมาอีกเนี่ย เพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้อง stop loss ให้เป็นนั่นเองนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะสวนทางกับอีกใช่ไหมที่แอปบอกให้ขายที่แนวต้านนะครับผมก็ถูกครับ เพราะมันชนแนวต้านเราขายก่อนนะครับ take profit ออกมาถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อมันปิด break แนวต้านและเปลี่ยนแนวต้านเป็นแนวรับแล้วลงกลับมา revisit เราค่อยกลับไปซื้อไงครับ เนี่ยมันง่ายๆแค่นี้เองคือคอนเซปต์ในการเข้าเทรดของการเก็งกำไรไม่ว่าจะในตลาดไหนๆก็ตามเขาก็ใช้กันแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากนี้เลยนะครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อนๆใช้อารมณ์ในการเทรดมากเกินไป จงส่งผลให้ไม่กล้าที่จะซื้อเมื่อราคาลง และไม่กล้าที่จะขายเมื่อราคาขึ้นนั่นเองเพราะกลัวราคามันจะขึ้นไปอีก และเราจะขายหมูนะครับผมก็อย่าลืมนะครับว่าขายหมูดีกว่าติดดอยนะครับผมรวมถึงซื้อที่เหว buy the dip นะครับก็ดีกว่ามาซื้อตอน FOMO ตรงนี้ถูกไหมครับเราอาจจะไม่ได้ราคาที่ถูกที่สุดก็จริง แต่เราก็ได้ราคาที่ดีกว่าการที่มาซื้อตามตอน FOMO นั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมุมมอง Bitcoin ณตอนนี้นะครับผมอาจจะพูดยาวไปหน่อยเพราะว่าเน้นในเรื่องของการ trading แล้วก็ mindset นะครับผมแต่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะปรับกันได้ไม่ยากนะครับผมถ้าพูดไปตามนี้นะครับผมแอดก็ไม่สามารถแนะนำไปได้มากกว่านี้ แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าควรจะซื้อหรือขายตรงไหน เพราะว่าเงินอ่ะมันก็เป็นเงินของเพื่อนๆเองถูกไหมครับ ที่นี่นะครับ <coughs> ขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเรามาดูนะครับ กราฟ week นะครับผมถ้าเกิดสัปดาห์นี้เนี่ยแท่งเป็นอย่างนี้และไม่ทำ higher high นะครับผม แอดมองว่าไม่สวยนะครับโอกาสที่ราคาจะไต่ลงมาเนี่ย ลดระดับหรือว่าพักฐานลงมาเนี่ยมันก็มีสูงนะครับผมแต่นะครับแต่ถ้าเกิดการพักฐานตรงนั้นไม่หลุดแนวรับเส้นสีส้ม 59,300 เราอาจจะได้เห็นการไหลกลับของเงินออกจาก bitcoin ไปสู่เอาคอยได้ในระยะสั้นๆนะครับผมตรงนี้ก็รอลุ้นไว้แล้วกันว่ามันจะเป็นรูปแบบนั้นไหมก็คือไม่ควรจะปิดหลุดแนวรับสำคัญตรงนี้นะครับก็คือไม่เบรกลงนั่นแหละแล้วมันจะ sideway อยู่อย่างนี้เงินจะไหลไปที่เอาคอยนะครับผมแต่ในกรณีที่ราคา Bitcoin break ลงมาข้างล่างแน่นอนว่า altcoin คิดว่าน่าจะลงแรงกว่า Bitcoin แน่นอนนะครับผมรวมถึงถ้าเกิด Bitcoin สามารถ break แนวต้าน trend line สีเหลืองได้ ก็แน่นอนเช่นกันครับว่า Bitcoin ก็คงจะยังเล่นต่อไปและขึ้นแรงกว่า altcoin altcoin ก็จะดูนิ่ง ๆ อยู่อย่างนี้ เพราะปัจจุบัน BTC Dominance ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดตัวลงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเสริมให้ในมุมมองของ Bitcoin และ altcoin เข้าไปด้วยกันนะครับผมทีนี้สุดท้ายนะครับสำหรับ Indicator นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่าปัจจุบันนะครับ RSI Weekly นะครับผมก็ยังไม่สามารถขึ้นไปเล่นบนโซน Overbought หรือโซนที่ RSI มากกว่า 70 ได้ ดังนั้นแรง FOMO อย่างรุนแรงเนี่ยมันก็เลยยังไม่เข้านะครับผมอย่างที่แอดได้บอกไว้หลาย ๆ สัปดาห์ละว่ามันต้องขึ้นมาอยู่ในโซนนี้ก่อนแรง FOMO มันถึงจะเข้ามานะครับผมตอนนี้มันเข้ามาแล้วก็จริงแต่มันยังน้อยนะครับยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมัน break แนวต้าน trend line หลักนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นจับตาดู RSI Weekly ให้ดีนะครับผมอาจจะมีการย่อตัวลงบ้าง แต่ถ้าการย่อตัวลงครั้งนี้มันย่อแล้วไม่หลุดแนวรับอย่างที่บอกก็อาจจะมีแรงปั๊มขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ และส่งผลทำให้ดีดตัว RSI เนี้ยขึ้นไป overbought เนี่ย70 ได้ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าบนภาพ Daily นะครับผม RSI ของ Bitcoin ขึ้นไปเหนือ 70 แล้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าดูดีนะครับ แต่ก็อาจจะเจอการพักฐานบ้างอย่างที่บอกนะครับผมแต่ภาพรวมนะครับผมก็อย่างที่บอกว่า Weekly จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปเหนือ 70 ให้ได้ นั่นเอง ส่วน MACD ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับก็ยังเป็นขาขึ้น ซึ่งบ่งบอกถึงเทรนด์ระยะยาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมการที่ราคาจะมีความผันผวนหรือย่อลงมาเล็กน้อยในระยะสั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ปกติมากๆสำหรับตลาดคริปโตของเรานั่นเองนะครับผมโอเคก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้และสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับผมกดให้แอดด้วย และคลิปวันนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ